สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่องครูรัttanaporn สอนภาษานอร์เวย์นะคะ ซึ่งในคลิปนี้เป็นคลิปของวิชาสังคมนอร์เวย์ค่ะ เราจะพูดกันในหัวข้อที่สำคัญมากๆเลยนะคะในประเทศนอร์เวย์ก็คือพรบ.คุ้มครองเด็กเกี่ยวกับเด็กนะคะ ทำไมต้องให้ความสำคัญแก่เด็กทำไมต้องถือว่าเด็กมาก่อน ที่นี่คลิปนี้จะมีคำตอบให้นะคะ ค่ะ ก็หวังว่าคงจะไม่เหนื่อยกันมากเท่าไหร่นะคะสำหรับคนที่เหนื่อยก็ ให้พัก หาความสุขใส่ตัว ดูหนังฟังเพลงไปก่อนแล้วก็ค่อยมาต่อนะคะสำหรับคนที่มีพลังงานเหลือเฟือเรามาต่อกันเลยค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงพรบ.คุ้มครองเกี่ยวกับเด็ก ทำไม ใช่ไหมคะ ก็หลายๆคนที่ยังไม่ได้เรียนวิชาสังคม หรือยังไม่ได้เรียนที่โรงเรียนเกี่ยวกับเด็กนะคะ ก็จะได้ยินว่าที่นี่ให้ ความสำคัญเกี่ยวกับเด็กมากนะเนี่ยถ้าไปทำอะไรเกี่ยวกับเด็กเนี่ยทำผิดได้นะ บางทีถ้าเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองที่มาใหม่ๆ เราก็ไม่แน่ใจว่า ตกลงฉันจะดูแลลูกยังไงเนี่ย ตกลงฉันจะทำอะไรกับลูกฉันได้บ้างที่จะไม่ผิดกฎหมายที่นี่ เดี๋ยวเราก็จะมาเล่าให้กันฟังในบางส่วนนะคะ คำว่าเด็กในนอร์เวย์เขาถือว่าเด็กทุกคนหรือว่าคนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีเขาเรียกว่าเด็กนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า 16 ถึง 17 ปีเนี่ยเขากำลังใกล้ๆที่จะบรรลุนิติภาวะแล้ว ถ้าเกิน 18 ปีเขาเรียกว่าบรรลุนิติภาวะก็คือเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ 16-17 ปีก็อยู่ก้ำกึ่ง ซึ่งก็อาจจะมีหลายๆประเด็นที่ขัดแย้งกับการกระทำหรือว่าขัดแย้งกับพรบกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยก็ ค่อยๆฝึกค่อยๆปฏิบัติไปนะคะ ค่อยๆทำความเข้าใจกันไปทั้งฝ่ายผู้ปกครองแล้วก็ฝ่ายเด็กด้วยนะคะ ทำไมคำว่าเด็ก คำว่าพรบ.คุ้มครองเด็กจึงสำคัญมากในประเทศนอร์เวย์ ถ้าหากใครได้ ติดตามครูเกี่ยวกับหรือว่าได้ดูคลิปเกี่ยวกับ FN นะคะ ก็คือเกี่ยวกับสหประชาชาติ เกี่ยวกับสิทธิของเด็ก ก็จะรู้ว่า ข้อแต่ละข้อกำหนดนั้นน่ะเกี่ยวกับเรื่องของเด็กก็จะค่อนข้างที่จะชัดเจน แล้วก็มีสิทธิ์อะไรของเด็กมากมาย ถึงแม้เขาจะ พูดแล้วก็ ยกข้ออ้างยกสิทธิ์ของตัวเองไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แม้กระทั่งตัวเขาตัวเล็ก แต่เราเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องปฏิบัติให้มันถูกต้องนะคะ สาเหตุที่จำเป็นจะต้องพูดเรื่องนี้ เพราะว่า ในปี 1991 1 นอร์เวย์ได้เซ็นสัญญาหรือว่าได้ลงนามกับสหประชาชาติหรือว่า FN ในอนุสัญญาที่เกี่ยวกับสิทธิของเด็ก ซึ่งมีทั้งหมด 42 ข้อนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 42 ข้อ ก็ถ้าใครดูคลิปเกี่ยวกับสิทธิของเด็กในส่วนของ FN ก็จะครูยกตัวอย่างมา หรือว่าที่นอร์เวย์เขาก็จะพูดในเรื่องที่สำคัญสำคัญ ในประมาณ 10 ข้อนะคะ มาดูเรื่องของเด็กแล้วก็พรบที่สำคัญสำคัญเกี่ยวกับเด็กนะคะ เมื่อมีการเกิดเด็กเกิด 1 คนในประเทศนอร์เวย์ หมอหรือพยาบาลห้องคลอด ถ้าคลอดที่โรงพยาบาล จะต้องแจ้งสำนักงานทะเบียนประชากรแห่งชาติ หรือภาษานอชเขาใช้คำว่า Folkeregisteret Folkeregisteret จะต้องแจ้งให้เขาทราบว่านี่มีเด็กเกิด 1 คนนะ สำหรับหน่วยงานนี้มีหน้าที่อะไรบ้าง เราจะต้องเกี่ยวข้องอะไรกับเขาบ้าง เดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่ดูคลิปก่อนๆหน้านี้ค่ะ เมื่อกี้ในกรณีที่เด็กเกิดที่โรงพยาบาล มีหมอ มีพยาบาลห้องคลอดเป็นคนทำคลอด หน้าที่ที่จะต้องแจ้งเกิดก็คือเจ้าหน้าที่เหล่านั้นนะคะ แล้วในกรณีที่มารดาคลอดเอง ที่บ้านหรือที่อื่นๆที่อาจจะ ฉุกเฉินที่จะต้องคลอดเองโดยไม่มีเจ้าหน้าที่นะคะ ใครจะเป็นคนแจ้ง สำนักงานทะเบียนประชากรแห่งชาติหรือ Folkeregisteret คนที่จะต้องแจ้งก็คือคนที่เป็นมารดา คนที่คลอดเขามา หรือว่าคนที่เป็นมารดาเขาบอกว่าคนที่เป็นมารดาจะต้องแจ้งเกิดเองนะคะ เรามีหน้าที่จะต้องแจ้งเกิดว่าเราคลอดลูกนะ มีเด็กคนหนึ่งเกิดขึ้นมาใหม่ในประเทศนอร์เวย์นะ ถ้าสมมุติว่า มารดาอยู่ต่างประเทศ สมมติว่า มีหญิงตั้งครรภ์ที่เป็นคนนอชที่อยู่ต่างประเทศ แล้วก็คลอดอย่างเช่นคลอดอยู่ประเทศไทย มารดาเองก็ต้อง เป็นผู้ที่จะแจ้งเกิดให้อย่างเช่นสถานทูตรับทราบว่ามีคนที่เป็นคนนอชเกิดขึ้นอีกหนึ่งคนแล้วนะ ประมาณนี้นะคะ สรุปข้อที่ 1 คือเมื่อมีการเกิดจะต้องมีการแจ้งเกิด ถ้าเกิดที่โรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลจะเป็นผู้แจ้งเกิด ถ้าเราคลอดเองโดยที่ไม่มีเจ้าหน้าที่มารดาจะต้องเป็นผู้แจ้งเกิดนะคะ พรบเด็กในหัวข้อที่ 2 ในเรื่อง ความรับผิดชอบต่อเด็กต่อลูกนะคะ เขาบอกว่าพ่อแม่ต้องรับผิดชอบดูแลแล้วก็เอาใจใส่ลูก อันนี้คือหน้าที่ของพ่อแม่นะคะ ส่วนข้อ 3 พ่อแม่จะต้องดูแลเรื่องสุขภาพโดยรวมทั้งหมดของลูกของเด็ก เรื่องโภชนาการ เรื่องอาหารให้เพียงพอนะคะ เรื่องเครื่องนุ่งห่มให้เหมาะสมกับฤดูกาลให้ดูสะอาดสดใส ให้ดูเหมาะสมกับวัย การเรียนนะคะ การเรียนก็ต้อง ส่งลูกไปโรงเรียนตามกำหนดนะคะ แล้วก็ พ่อแม่จะต้องดูแลในสิ่งที่จำเป็นอื่นๆ ต่อลูกนะคะ ต่อลูกจนลูกอายุ 18 ปี ตอนลูกอายุ 18 ปี แล้วบางคนเด็กก็ยังไม่ย้ายออกจากบ้านจากพ่อจากแม่ ถ้าเด็กยังอยู่ที่ในความดูแลของพ่อของแม่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน พ่อแม่ก็ยังมีหน้าที่ที่จะดูแลให้เด็กที่อายุหรือว่าตอนนั้นเป็นผู้ใหญ่นิดนึงแล้วนะคะ มากกว่า 18 ปีก็ต้องดูแลให้ลูกได้เรียนจนจบนะคะ ก็อยู่ในช่วง videregående นะ ก็เป็นโรงเรียนผู้ใหญ่แต่พ่อแม่ก็ยังจะต้องดูแลให้เขา เรียนให้จบนะคะ อันนี้คือหน้าที่ของพ่อกับแม่นะคะ มาดูข้อที่ 4 ค่ะ พ่อแม่มีหน้าที่และเป็นบุคคลสำคัญอย่างมากในการอบรมสั่งสอน แล้วก็ต้องให้ความสนใจเอาใจใส่ลูกนะคะ และที่สำคัญมากๆขีดเส้นใต้2เส้นเลย ห้ามใช้ความรุนแรง ห้ามใช้ความรุนแรงกับลูกนะคะ เพราะว่าเวลา มีหลายๆคนไม่เฉพาะประเทศไทยนะคะ อาจจะมีบางส่วนที่มีหลายๆประเทศที่เข้ามาอยู่ในนอร์เวย์แล้ว วัฒนธรรมเบื้องหลังอาจจะมีการลงโทษเด็ก การตี การบางทีการตีถ้าตีสั่งสอนก็อีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าที่นี่เขาไม่ให้ตีเด็กนะคะ แล้วก็ไม่ให้ลงโทษเด็กด้วยวิธีที่รุนแรง การที่ใช้ความรุนแรงกับเด็ก เขาถือว่า พ่อแม่หรือว่าคนนั้นมีโทษนะคะ สามารถที่จะ ติดคุกแล้วก็เป็นคดีได้ค่ะ อันนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะสำหรับคนที่ เพิ่งย้ายแล้วก็เข้ามาที่นอร์เวย์ห้ามใช้ความรุนแรงกับเด็กนะคะ ห้ามใช้เลยค่ะ อันนี้ไม่ได้ว่าเฉพาะคนไทยนะคะ เพราะว่าประสบการณ์นี่เจอจากหลายๆประเทศเหมือนกันที่ใช้ความรุนแรงกับลูก ในครอบครัวนะคะ เขาเรียกว่า vold ก็คือความรุนแรงกับใครก็ช่างที่อยู่ในครอบครัว อันนี้เราพูดถึงเฉพาะเด็ก เพราะฉะนั้นเด็กนี่จะต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก การที่จะอบรมสั่งสอนลูกก็คือ บอกกล่าว อาจจะลงโทษอย่างเช่นงดเงินค่าขนมอาทิตย์นี้ คืองดไม่ให้เล่นโทรศัพท์ 2 ชั่วโมง 2 วัน 3 วันก็ว่าไป แต่เราจะไม่ตีเด็ก ไม่ตีลูก ไม่ลงโทษ หรือไม่กล่าวว่ารุนแรงนะคะ เรื่องสิทธิของเด็กนะคะ เด็ก 7 ปีมีสิทธิ์ที่จะออกความคิดเห็นก่อนที่พ่อแม่จะตัดสินใจ เช่น บางทีอาจจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ตัวของเด็กเอง ซึ่งเด็กเราก็รู้อยู่ว่าเขายังไม่มี วุฒิภาวะที่จะตัดสินใจเองได้ เด็ก 7 ปีที่นอร์เวย์สามารถที่จะพูดแล้วก็แสดงออกถึงความรู้สึกของเขา ความต้องการของเขา แสดงความคิดเห็นของเขาก่อน แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองก็จะเป็นคนตัดสินในที่สุดนะคะ ส่วนเด็ก 12 ปี ความคิดเห็นของเขา การแสดงออก ความคิดเห็นความต้องการของเขาก็จะมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ ในบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเด็กคนนั้น ก็อันนี้เขาก็จะให้น้ำหนักกับเด็กมากขึ้น อย่างเช่นถ้าไปโรงพยาบาลนะคะ ถ้าสมมติว่าจะมีการผ่าตัดอะไรสักอย่าง เขาจะต้องถามเด็กด้วยนะคะ การที่เด็กออกความคิดเห็น เล่าถึงความต้องการความรู้สึก ซึ่งเรื่องแบบนี้เขาจะให้ น้ำหนัก กับคำพูดของเด็กค่อนข้างมากค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ มาผสมกับความคิดเห็นแล้วก็การตัดสินใจของผู้ปกครองอีกทีหนึ่งค่ะ ข้อ 6 เมื่อเด็กมีอายุ 15 ปีนะคะ 15 ปีขึ้นไป เด็กก็จะมีอิสระในเรื่องการเลือกสายการเรียนเองที่เหมาะสมกับเขาที่เขาชอบนะคะ แล้วก็เขามีสิทธิ์ที่จะเป็นสมาชิก องค์กรต่างๆได้นะคะ อันนี้เคยเห็นในข้อสอบนะคะ ว่าเขา ออกข้อสอบเกี่ยวกับเด็ก 15 ปีว่าเขาอยากเข้าไปเป็นสมาชิกเกี่ยวกับองค์กรใดองค์กรหนึ่งนะคะ และพ่อแม่ไม่เห็นด้วย ใครเป็นคนตัดสิน จริงๆแล้วเด็กเป็นคนตัดสินใจเองได้นะคะ ก็พ่อแม่ผู้ปกครองไม่สามารถที่จะไปห้ามลูกได้ว่าไม่ให้เข้าเป็นสมาชิกกับองค์กรนั้นนี้นู่นที่เขาอยากเป็นนะคะ เพราะฉะนั้น 15 ปีสามารถที่จะตัดสินใจเลือกที่จะเข้าไปเป็นสมาชิกขององค์กรใดองค์กรหนึ่งได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ องค์กรต่างๆที่พูดถึงก็อย่างเช่น เรื่องศาสนา เรื่องการเมือง แล้วก็องค์กรอื่นๆที่เขาจะตั้งขึ้นนะคะ ถ้าเขาชอบเขาอยากไปก็คือเขามีสิทธิ์ไปนะคะ 15 ปี มาดูข้อ 7 นะคะ เรื่องการศึกษาภาคบังคับตั้งแต่เช่น ชั้น Første til tiende klasse ก็คือป.1 ถึงป.ชั้น 10 นะคะ ต้องเลือกให้เหมาะสมกับความสามารถและก็ความสนใจของเด็กนะคะ เพราะว่าชั้น Første ป.1 ถึงชั้น 10 เนี่ย ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเรียนได้นะคะ แต่เราก็ต้อง หา แล้วก็เด็กจะต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่ ให้เหมาะสมเกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้ของเขา บางคนไม่สามารถที่จะเรียนรู้ที่โรงเรียนได้ จะต้องจัดสรรเขาจะต้องได้รับการสนับสนุนว่าไปเรียนแบบอื่น ไปเรียนสายอาชีพ มีการฝึกงานไปนู่นไปนี่ตามความเหมาะสมและความสามารถของเขานะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของเด็กที่นี่เป็นอย่างมากนะคะ ข้อ 8 ในกรณีที่พ่อแม่แยกทางกัน เด็กก็มีสิทธิ์ที่จะใช้เวลาร่วมกันกับ พ่อหรือใช้เวลาร่วมกันกับแม่ได้นะคะ เขามีสิทธิ์ที่จะอยู่กับทั้งพ่อและแม่ได้ อันนี้คือสิทธิ์ของเขานะคะ จนกระทั่งเขาโต นะคะ ข้อที่ 9 ตอนที่เด็กอายุ 18 ปี 18 ปีเต็ม เขาไม่เรียกว่าเด็กนะคะ เขาถือว่าเป็นผู้ใหญ่บริบูรณ์แล้ว ถือว่าเป็นผู้ที่ บรรลุนิติภาวะแล้ว คนที่อายุ 18 ปีแล้ว เขามีสิทธิ์ที่จะดูแลเรื่องการเงินด้วยตัวของเขาเอง อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเขามีเงินเก็บในบัญชีธนาคาร เขาอยากจะนำไปใช้ในการเรียน ซื้ออุปกรณ์การเรียนหรืออย่างอื่นตามที่เขาต้องการ นั่นก็คือสิทธิ์ของเขานะคะ พ่อแม่ไม่สามารถที่จะไปยุ่งเกี่ยวมากมายได้ เขามีสิทธิ์ที่จะแต่งงานได้นะคะ 18 ปีถือว่าเป็นผู้ใหญ่นะคะ ถ้าเป็นผู้ปกครองก็ 18 ปีก็ยังถือว่ายังเด็กมากนะคะ แต่ที่นี่ถือว่าเป็นผู้ใหญ่รับผิดชอบตัวเองได้ มีสิทธิ์ที่จะแต่งงานได้ มีสิทธิ์ที่จะย้ายออกจากครอบครัว เช่น อยากจะย้ายออกไปทำงานแล้วก็รับผิดชอบตัวเอง อันนี้เขาก็มีสิทธิ์นะคะ แล้วก็บางทีตรงกันข้ามนะคะ พ่อแม่รู้สึกว่ามีปัญหามากมาย จนถึง 18 ปี พ่อแม่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรับผิดชอบเขาแล้วนะคะ เพราะว่าถือว่านั่นคือผู้ใหญ่หนึ่งคน เขาจะต้องรับผิดชอบชีวิตเขาด้วยนะคะ ทีนี้มาดูคำศัพท์ที่สำคัญสำคัญในเนื้อหาเรื่องพรบคุ้มครองเด็กนะคะ ที่ขีดเส้นใต้ก็คือ มีในข้อสอบนะคะ เคยมีในข้อสอบนะคะ ก็คำว่า barnetrygd barnetrygd ก็คือเงินช่วยเหลือเด็ก เงินช่วยเหลือเด็กหรือ barnetrygd ก็จะได้ตั้งแต่ เด็กจนถึงอายุ 18 ปีนะคะ 18 ปีแล้วคุณเป็นผู้ใหญ่แล้วคุณจะไม่ได้นะคะ ก็เฉลี่ยก็ตามที่ของตัวเองนะคะ มีลูก โตแล้วก็ประมาณพันนิดๆนะคะ 1,100 โครนถ้าเฉลี่ยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณ 1,100 โครนต่อเดือนนะคะ จนถึงเขาอายุ 18 ปี อันนี้ก็จุดประสงค์ที่รัฐบาลให้เงินช่วยเหลือก็เพื่อ ช่วยเหลือพ่อแม่ผู้ปกครองในเรื่องลดค่าใช้จ่าย แล้วก็ ช่วยเหลือในด้านค่าใช้จ่ายของส่วนของเด็กด้วยนะคะ อันนี้คือ barnetrygd คำต่อไปคำสำคัญเหมือนกันนะคะ ก็เคยเห็นในข้อสอบเหมือนกัน ก็จำไว้นะคะ คนที่จะไปสอบ Kontantstøtte Kontantstøtte ก็หมายถึงว่าเป็นเงินเหมือนกันนะคะ เป็นเงินแต่เงินคนละแบบกับตัวนี้นะคะ อันนี้จะได้ทุกเดือนเข้าบัญชีของผู้ปกครองเลย อันนี้ก็จะได้เป็นเงินอาจจะเป็นเงินก้อนค่อนข้างใหญ่ หรือว่าเป็นเงินที่จ่ายรัฐบาลจ่ายให้คนที่มีลูกหรือว่าเด็กที่อายุ 1-2 ปี 1-2 ปี ที่ไม่ไปโรงเรียนอนุบาลหรือ barnehage หรือบางคนก็ไปบางวัน คนที่รู้สึกว่า ฉันเลี้ยงลูกคนเดียวไม่ไหวก็ให้ไปโรงเรียนอนุบาลบางวัน เงินตัวนี้ก็จะลดลงนิดนึงตามที่ เขาไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่าไปโรงเรียนอนุบาลก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่นั่นเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น kontantstøtte ก็คือเงินสำหรับเด็ก 1-2 ปีนะคะ ที่ไม่ไป barnehage 1-2 ปีนะคะ อันนี้ barnetrygd ก็คือเด็กได้รับเงินเดือนอยู่แล้วจนถึงอายุ 18 ปีนะคะ จำไว้เลยนะคะสองคำนี้สำคัญมาก แล้วก็อาจจะมีในข้อสอบครูเคยเห็นในข้อสอบนะคะ คำศัพท์ที่ควรรู้เกี่ยวกับเรื่องพรบคุ้มครองเด็กก็มีคำว่ากฎหมายเด็กนะคะ กฎหมายที่เกี่ยวกับเด็ก เราใช้คำว่า barneloven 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 ก็คือ กฎหมายเกี่ยวกับเด็ก เป็นคำผสมนะคะ barne ก็คือเด็ก loven ก็คือกฎหมาย เพราะฉะนั้นรวมกันเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับเด็กนะคะ คำต่อไปที่ครูคิดว่าน่าจะเรียนรู้ถ้าเรียนจบหัวข้อนี้แล้วก็คือคำว่าดูแลแล้วก็สนับสนุน ดูแลสนับสนุน เขาใช้ภาษานอร์สว่า å forsørge å forsørge å forsørge ก็คือการดูแลและก็สนับสนุน อย่างเช่น ผู้ปกครองต้องดูแลแล้วก็สนับสนุนให้ลูก ได้เรียนหนังสือได้มีพัฒนาการที่ดี สนับสนุนให้เขาได้ทำกิจกรรมที่เหมาะสมตามวัยของเขาได้อาหารที่ดีประมาณนี้นะคะ forsørge คำต่อไปคำว่าการตัดสินใจนะคะ การตัดสินใจอย่างเช่น การตัดสินใจของเด็กร่วมตัดสินใจด้วยอย่างนี้นะคะ หรือว่าผู้ปกครองในที่สุดผู้ปกครองเป็นคนตัดสินใจในบางเรื่องที่เกี่ยวกับเด็ก คำว่าตัดสินใจภาษานอร์สใช้คำว่า avgjørelser avgjørelse avgjørelse ก็คือการตัดสินใจ การตัดสินใจนะคะ ส่วนคำต่อมาคือคำว่าองค์กรต่างๆ เด็กที่อายุ 15 ปีสามารถไปเป็นสมาชิก องค์กรต่างๆที่เขาอยากเป็นได้ คำว่าองค์กรต่างๆ ภาษานอร์สใช้คำว่า organisasjoner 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 คำสุดท้ายก็มาถึงคำว่า บรรลุนิติภาวะ หรือคำว่าที่เป็นผู้ใหญ่ตอนที่อายุ 18 ปีบริบูรณ์แล้วนะคะ 18 ปีเต็มนะคะ เขาใช้คำว่า myndighetsalderen myndighetsalderen ก็แปลว่าบรรลุนิติภาวะเป็นผู้ใหญ่โดยสมบูรณ์แล้วนะคะ ค่ะ นี่ก็คือสาระที่ครูนำมาฝากวันนี้นะคะ ยังไงถ้ามันเยอะเกินไปก็กดพักไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาดูให้ต่อเนื่องกันนะคะ อันนี้ไม่สามารถที่จะทำเป็นคลิปสั้นๆได้เพราะว่ามันเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นคนดูก็พักเองละกันนะคะ กดพักแล้วก็ค่อยมาดูต่อ ถ้ามีข้อสงสัยหรือมีคอมเมนต์หรือมีคำถามใดๆเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวครูจะเข้ามาตอบ ขอให้มีความสุขทุกคนแล้วก็สุขภาพดีทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ